สวัสดีนะครับ อันนี้คือ บ่อปลา6 เมตรนะครับ อันนี้บ่อ6 เมตรแถวนี้จะเป็นบ่อ6 เมตรหมดนะครับ แถวนี้จะเป็นบ่อ6 เมตรแถวนี้จะเป็น5 เมตรนะครับ ดูนะครับนี่ เต็มนะครับอันนี้ใส่ประมาณ 18,000 แล้วนะครับ เราใส่ 18,000 นะ โซนนี้เราจะใส่ 18,000 โซนนู้นก็ 15,000 นะครับ อันนี้ใกล้จะจับแล้ว โซนนี้ 18,000 โซนนี้ 24,000 นะครับ ที่เหลือใส่ 15,000 เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็น 20,000 นะครับฝั่งนู้น ดูความแน่นนะครับ ดูความแน่น เต็มบ่อนะครับ แล้วมันซ้อนกันด้วยนะ มันซ้อนกันนะครับ พี่ยังมองไม่เห็นพื้นบ่อเลยเห็นไหม มันแน่นและซ้อนกันนะครับ ความแน่นแน่นมากขนาดไหนลองดูนะครับพี่ลองดู บ่อนี้ลงมาประมาณ2 อาทิตย์นิดหน่อยตีเป็น3 อาทิตย์นะครับ อาทิตย์หน้าก็จะจับได้แล้วนะครับดูขนาดไซส์ปลาจากลง10 ตัวโลนะครับ ใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่แล้ว จากลง10 ตัวโลนะพี่ ตอนนี้ไซส์อยู่ที่ประมาณ 5-6 แล้วนะครับ เหลืองอุยอุยนะครับ ความแน่นไม่ต้องห่วงนะครับ รอบหน้าจะใส่ 30,000 ตัวนะครับ น้ำในนี้26 คิวประมาณนะครับ24 ถึง 26โดยประมาณที่เราใส่นะ อยู่ได้นะครับปลาอยู่ได้โต นะครับ อย่าไปเชื่อเขานะครับ เลี้ยงในบ่อผ้าใบไม่โตเลี้ยงในบ่อดินโตนะครับ สรุปว่าถ้าเขาบอกว่าเลี้ยงในบ่อดินโตแสดงว่าปลากินดินได้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ปลากินได้พี่จะไม่มีที่อยู่นะครับ ปลาธรรมชาติมันกินหมด มันกินดินแล้วไม่โตพี่ อย่าไปมั่วอย่าไปบ้าตามเขาปลามันกินดินไม่ได้นะครับ นี่แน่นไหมพี่แน่นไหมเอียดนี่ เอียด แน่นไหมล่ะ มองไม่เห็นพื้นเลยเนี่ย โตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไป ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจับปลาบ่อนี้ ตอนเช้าครับมีรถเข้ามา นี่กำลังเติมน้ำใส่เข้ามา นี่ปลาป่วยนะปลาป่วยมันจะ สีข้างมันถลอกนะครับเราจะใส่เกลือนะครับ เราพยายามใส่เกลือ บ่อยๆนะ อันนี้เราทำร่องน้ำ ถ้าปูนเหลือเทตรงไหนครับพ่อ อ๋อได้ ปรับทางเข้าอ่ะนะ ดีครับพ่อ อันนี้เราจะทำร่องน้ำ ไวเมดพอไหมพ่อ เทลีนก่อนใช่ไหม อันนี้เราจะทำร่องน้ำเป็นร่องน้ำเปิดนะครับเพื่อกันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้น้ำเข้าออกได้สะดวกนะครับ อยากจะทดลองเลี้ยงก่อนหนึ่งบ่อนะครับทดลองเล็กๆพี่100 ตัว200 ตัวก่อนครับต้นทุนไม่เท่าไหร่หรอก หลักพันนะครับ อย่ามาลองทุนอย่ามาลองเยอะพี่ลองนิดหน่อย พอเป็นกระสาย แล้วพอพี่เลี้ยงรู้เลี้ยงได้ ก็ค่อยลองเยอะเอา สามบ่อนี้ปลาใครอ่ะ สามบ่อเนี่ย บ่อใหญ่เนี่ย ของเราอ่ะนะ ไอ้เหี้ยโตจะจับแล้วนะ โตเร็วนะ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายลากปลาบ่อดินนะ เป็นคำถามที่ดีนะครับพี่ล็อกเกอร์นะครับพี่ล็อกเกอร์แล้วพี่ขึ้นแชร์ด้วยผมจะตอบพี่แบบ หมดเปลือก แล้วผมจะตอบแบบไม่หงุดหงิดด้วยผมอยากจะตอบด้วย คนนี้คือคนที่ แชร์ แล้วมีปัญหาแสดงว่าเขาทำจริงนะครับ ค่า pH จำเป็นจะต้องปรับตลอดไหมครับของผม 7.5 ถึง 8 วันรุ่งขึ้นจะลดเหลือ 7.3 ถึง 7 ทุกวัน ต้องปรับตลอดครับพี่ ทำไมจาก 7.5 ถึง 7.8 นะครับจะ 7 จาก 8 นะครับแล้วลดลงมานะครับ ทำไมรู้ไหมครับพี่ เพราะว่าเมื่อพี่ให้อาหารมันไปนะครับ พี่ให้อาหารปลานะครับ ของเสียมันจะกลายมาเป็นนะครับมาเป็น กรด อะมิโนอ่อนๆนะครับเวลามันถ่ายออกมานะครับ แล้วก็ อาหารที่เหลือบ้างอะไรบ้างมันก็จะกลายเป็นกรดอะมิโนอ่อนๆนะครับฉะนั้นคือ ค่า pH มันก็จะต่ำลงด้วยนะครับอันนี้ถูกต้องแล้วพี่จะต้องปรับทุกวันนะครับ เพราะเมื่อไหร่ถ้ามันเป็นด่างมากปลาก็เครียดนะครับ ถ้าปลาเป็นกรดมากปลาก็ภูมิคุ้มกันจะน้อยจะป่วยอีกนะครับ ประมาณนั้น ถูกต้องเลยครับพี่ พี่จะต้องปรับค่า pH ทุกวันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะ ปิดน้ำก่อน นี่ กวาดไปเพลินไป บรรยากาศในฟาร์มก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือที่แช่ด่างทับทิมนะครับ เราแช่ด่างทับทิม อุปกรณ์ที่ตักนะครับ บ่อต่อบ่อควรจะ ทำความสะอาดนะครับ ในบ่อพวกนี้คือสุขภาพดี แข็งแรง ผมกลัวมันเครียดไม่ต้องกลัวเครียดครับพี่ถ้าคุณภาพน้ำ สวิงมันจะเครียดครับปรับทุกวันมันจะดีเองครับ ปลามันไม่เครียดพี่ <coughs> เอา วันนี้แดดออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองงดอาหารหน่อยนะครับ เพื่อให้ตะกอนมันลดลงบ้างนะครับ เราลองงดอาหารมันเพื่อให้ตะกอนมันลดลงบ้างนะครับ เพราะตอนนี้ มันรอกินแต่อาหารเม็ด ตะกอนไม่ค่อยกินเลยนะครับ มันฉลาดนะครับปลา มันรู้ว่าเวลาไหนเรามา มันมาออกันเต็มเลยพี่ ปลาพวงชมพูก็ใกล้โตแล้วนะครับ ผมเอามาตัวละขีดนึงนะครับ ปลาสุขภาพดีนะครับ ตอนแรกว่าเอ๊ะจะเอาไปให้เขานะครับลูกน้องบอกไม่ให้นะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมามันชินนะครับพี่เดี๋ยวคอยดูนะ ผมเอามือแหย่ไปดูนะ มันมาหาแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม มันมาตอดเลยนะ มันเชื่องพี่ มันไม่กลัวแล้ว นี่เห็นไหมมันกินมือเห็นไหม นี่ มันเชื่อง ปลามันรู้จักครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ พี่สามารถ ปล่อยปลาหนาแน่นได้นะครับ ตอนกลางคืนเราก็เปิดออกให้มันนะครับ น้ำ1 ตันใส่1,000 ตัวนะครับง่ายๆที่ฟาร์มเราตอนนี้ทำอย่างนี้นะครับน้ำ1 ตัน ต่อ1,000 ตัว โอเคสวัสดีครับ